โดนครับโดนโดน แล้ว งัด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  รอตายเสาไว้ด้วยเว้ย กระสูบ กระสูบน้ำไหลปลาขึ้นห้วยนะครับผม ลองทรง vibration นะครับ กัดลองทรง vibration นะครับผมสิบกรัมนะครับห้าเซน ไซส์กำลังมันนะครับตึงมือ ไม้เดียวนะครับ ลองไปหย่อนๆแถวๆท้ายๆมาแล้วนะครับ ลองน้ำเปลี่ยน ปลาก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนร่องกินนะครับ ขยับตามตามน้ำนะครับน้ำลงก็กินอีกร่องหนึ่งน้ำขึ้นก็กินอีกร่องครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ลองทรง vibration ครับผม